แต่ว่าพี่ง่วงนอน พี่ลองสนุกดิเวลาแม่งเร็ว
แล้วให้กูสนุกกับใคร
ไม่สมมติไง
นั่งอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ถ้าพี่ง่วงนอนแม่งจะช้า
อ่าครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะ ครึ่งหลังเริ่มครับ หนามที่สองก็จะจบไวกว่านั้นดันไลท์ครับ ทางด้าน ตรงไห่เตรียมพร้อมครับ
โคตรสวยเลย ตีมั่งฟอร์ม เจ็บจริงไม่เป็นออกแล้ว
งอแงวันนี้ไม่มา
อ่าครับนำไปแล้วนะฮะ Playboy ครับสองหนึ่งฮะได้ไวครับ เปิดยาวตีนไม่ดีครับยังได้ลูกนี้พลิกยิงเกาะ ขับบอลไม่รู้แต่มุมครับ
รั่วไหมเนี่ย ทำไมมันลงตีนอย่างเดียวเลย โหรั่ว โอ้
กลัวเหรอ
รั่วสิ รั่วแบบเนี่ยโอ้โห ว่ามันลงตีน
โอ้โหยิงจ่อจ่อข้ามคานครับ
เฮ้ยนอง
น้ำนองเต็มตลิ่ง
อย่าทำอะไรเขา
Satee ก็บอกว่าวันนี้ครับผู้เล่นตัวหลักขาดไปหลายคนครับ คู่เซนเตอร์ตัวหลักก็มีอาการบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่นะ ทางด้านเจ้าฟิกก็ยังไม่มาครับ เจ้าเจก็หายไปครับแหมเจเข้าแกงครับวันนี้
พี่ปิ๊กเล่ Satee อ่ะ หรือว่าคนละปิ๊ก ปิ๊กเดียวกัน เฮ้ย
แต่ว่าขาดตัวหลักไปหลายคนนะครับอย่างทางไหนมาครบๆนี่ เป็นทีมหนึ่งที่เล่นได้อย่างน่ากลัวครับเอาละครับ เจ้าป๋องก็มีอาการบาดเจ็บเช่นกันอาแล้วตอนนี้จะสวนขึ้นมาติม บูมบูมออกมานานี่ นานี่แทงมาที่หนึ่ง หนึ่งเปิดเลียดเลียดแล้วยังไงเคลียร์ทิ้ง แต่มีเพื่อนเจ็บฮะมีเพื่อนเจ็บครับ โอ้สนามสอง โอ้โหสนุกนะสนามสองเพิ่งจะเห็นสกอร์ฮะ ชบาไล่มาเป็นสองประตูต่อสามท้ายเกมครับ มีเซอร์ไพรส์น่าจะเล่นแปดตัวด้วยนะ นี่ฮะ เล่นแปดตัวเท่านั้นครับชบาครับ ตามหลังลูกเดียวโอ้โหใจสู้ครับ และฟรีคิกยิงลูกนี้เรียบ แม่ไปฟาวเขาครับ โอ้โหในยี่สิบสามเตะเขาจากข้างหลังก็โดนใบเหลืองไปครับ แต่น่าสนใจถ้าชบานี่มาครบครบได้ลุ้นเลยนะฮะ ต่อมาที่โก้โก้มาที่ติม ติมมาที่บูมไหล ยิง หนึ่งคืนบูมยิงอุ้ยตัดปลายมือประตู เจ้าหมูครับ
เสียงโทรศัพท์ก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวลั่น
อ่าสนามที่หนึ่งครับตอนนี้เป็นเกมลุกของเพย์บอยครับ
ถึงบ้านเหรอ อิ่มไหมเนี่ย
หลับสบายแล้วกินอิ่ม
ไปแบบ มันลิดวันนี้
ย้ำนะในเรื่องสนับแข้งต้องใส่นะครับไม่ใส่โดนใบเหลืองนะฮะ
ไอ้ยูเว่ยูเว่
ว่าวันนี้อยู่เวอะไร
ผมไม่รู้ว่าผมเชียร์ยูเว่ ผมชอบบุฟฟ่อน ทั้งสนามชอบคนเดียวบุฟฟ่อน
พิโลอ่ะ
เออ
ดักไว้ครับ
รุ่นหลังแล้วเป็นโลรุ่นหลัง
บี ยังเคลียร์ทิ้งกับกาย
ผมมาเชียร์รุ่นหลัง
มาถึงเจ้านัน นันด้วยกับนานี่นานี่แตะหลบ นานี่ยังเบียดอยู่ดึงกลับนานี่โดนแซะอยู่ นานี่เปิดข้างในมาบูมบูมชิดโดนมงเคลียร์
บุฟฟ่อนแม่งโคตรแข็งอ่ะ มันแก่แล้วมันยังแข็งเลยอ่ะ
แหมโก้เปิดไม่ดีฮะ แล้วฟาวครับจังหวะนี้เจ้าโก้ แหมหวดเข้าไปเต็มหลังเลยใบเหลืองไหมฮะ ต้องรอสัญญาณนกหวีดนะฮะ เปิดเข้ามาครับ ไม่เข้าครับอ่า เหลืออีกสิบหกนาที สนามสองจะเสร็จก่อนนะฮะ สามสองอยู่ครับ
อ้าว
ไม่เป็นใจ
และเพย์บอยครับหนีห่างเป็นสามหนึ่งฮะ
เปลี่ยน ตอนไหนอ่ะ ถ่ายวีโออยู่ถามว่าโทรมาตอนไหนหรือฟังขึ้นแท็กซี่ ไม่เอา ถ่ายถ่ายพอ ถ่ายพอทอไว้ด้วย ถ่ายพอทอไว้ด้วย อะไรตกข้างๆประตู
ขอเซลฟี่อะขอเซลฟี่
ไหลมาตีนตีนยิงเรียบร้อยครับไล่มาสองสามเช่นกันครับเจ้าตินนะครับยังอยู่ในเกมครับในด้าน Satee หลังที่สองครับสามสองเกมบุกขึ้นมาของชาบาท้ายเกมนะครับ
ย้ายถ่าย พี่ให้เขาถ่ายไว้อะ
ทดเจ็บแล้วนะฮะจะตีเสมอสำเร็จหรือเปล่าครับ
แกล้งบอก บอกพูดดังๆอ่ะถ่ายรูปส่งให้เราเนี่ย
แต่ตอนนี้โชติกาจะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงนะฮะ
ให้แบบ ให้พูดดังว่าเลขนี้เลขนี้อยู่เนี่ย มันจะกลัว แม่พูดทำเงี้ยประจำแม่
คนมันจะ
มาครับนานี่ สองสามครับ
ถ้าคนมันจะทำมันก็ทำได้หมด
ไม่รู้อะ แท็กซี่มันเร็วนะพี่
หนึ่ง คืนมาโก โกแทงมาติน จ่ายไปทางซ้าย ล็อกเข้าในพลิกยิงปั่นแม่โหม่งไว้ครับปั๊บ เปิดเข้ามา หนึ่งจอจอตั้งป้อมมีเวลาชาร์จครับมีเวลาชาร์จครับโอ้โห กองหลังนี่ยืนดูยิงแล้วนะ ยันกันมาลูกนี้ฟาวครับ นานี่ ปั๊มเหมือนเหมือนจะเปิดปุ่มเข้าไปที่ข้อเท้านิดหนึ่งครับฟรีคิกครับ อ่าแล้วมาดูครับ ปั๊บชิดครับชิด ออกไป เปิดขึ้นมาครับ ยังทันอยู่ว่าหนึ่ง จะตีเสมอสำเร็จหรือเปล่าครับ Satee เปิดติด ออกข้างไปครับ แต่ลูกทุ่มเนี่ย Satee ทุ่มคืนมาตีนจอจอขวาก็เอาแม่ เจ้าหมูไม่พลาดครับ หมูเปิดยาวเลยครับยาวจริงครับ บีจับไม่อยู่ครับเสียของครับ เปิดขึ้นมา นี่ครับหมดเวลาการแข่งขันแล้วนะสามสองนะโชติกาเฉือนชนะไปสามประตูต่อสองครับโอ้โห ชบาเล่นแปดนะครับไล่มาสองลูกน่าสนใจและชบาวันนี้ตัวครบได้ลุ้นเลยนะครับ ลงสนามมาตรงไห่กับดันไลครับ กรรมการนะขอผลขอบอลออกมาก่อนนะบอกแขนด้วยนะครับ เปลี่ยนตัวสันเจียวจะลงครับแทนโก้ครับ เปิดยาวครับ แม่ตรงไห่นัดที่แล้วไม่ครบครับคน มาหกเจ็ดคนครับวันนี้เก็บกดครับมากันยี่สิบกว่าคนนะตรงไห่
เซลฟี่เลยโอ้ เซลฟี่ดิ
ถ่ายไม่เป็นเลย ผมไม่ค่อยถ่ายหน้าตัวเอง
ถ่ายกับกูนี่
ผมว่าถ่ายต้องให้คนอื่นถ่ายให้
ถ่ายกูนี่ไง มึงก็กดถ่ายดิถ่ายกูถ่ายวีดีโออยู่
ถ่ายอยู่ ถ่ายไม่เป็นมือผมสั้น
กดเลขบวกดิ
มือผมสั้นไง
สั้นเหี้ยมึงกด
สนามที่สองครับการแข่งขันในศึกดิวิชั่นสี่ดันไลกุ๊ดครับ
ข้างอะ
อันดับที่สามของตารางนะครับแข่งไปสามนัดชนะสองแพ้หนึ่งมีหกแต้มครับ
ใช่
มือผมสั้นไง
พบตรงไห่ครับอันดับที่สิบครับอันดับสุดท้ายยังไม่มีคะแนนครับแข่งสองนัดนะฮะแพ้ไปสองนัดนะมีนัดตกค้างอยู่นัดหนึ่งนัดที่แล้วคนไม่ครบนัดนี้มากันเพียบเลยนะฮะตรงไห่
ฮะ ถ่ายไหม
เจอทีมแก่งอย่างดันไลกุ๊ดครับอันดับที่สามของตารางครับไม่ใช่งานง่ายของตรงไห่แน่นอนครับ แต่เดี๋ยวตอนนี้เรามาโฟกัสกันที่สนามที่หนึ่งก่อนนะครับ
รูปกูใหญ่วะ
โชติกาครับ
ไม่ใหญ่
มันเรียบเลยอะ
หนึ่งพันห้าสิบบาทครับ
เฮ้ยหุ่นดีอยู่
ชบาพันร้อยห้าสิบครับ
ใช้เจ็ดแอปดิ เจ็ดแอปผสมกันแต่งรูป
อาครับ เปิดมง
แอปอะไรมันเจ็บ ใช้ไง ใช้ไง
ฮะ
ใช้ไง
ไม่เป็นไม่เคยแต่งรูปเลย
เอา
คืนมา ประตูแม่เกือบพลาดครับเจ้าหมู เหลือเก้าทีครับ
แต่งไงวะเกมเนี้ย
กูพูดเล่น ลงก็ลงเลยกูไม่กูหน้าสดกูไม่เบื่อ
ไม่ภาพมันแตก
แล้วแต่ชอบเลย
ครับตินคืน เปิดเข้าในบาอาบีบูมบูมเปิดใส่ก้อย ยังมาดักได้ไหมอ้าวแตะหลุดขวางกันอยู่ระวังแล้วได้ฟาวครับแต่ เก๋าจริงครับพี่ปั๊บครับปั๊บยาดองครับ เปิดมาพี่เปาดูจังหวะนี้พลิกครับถึงจะพลิกได้แต่ speed ไปเนิบๆครับออกไป เจ็ดนาที เอามะนาวกิ้งกับสี่ปุ่มไม่มีเปลี่ยนชุดให้เรียบร้อยเลยครับ คืนมาตีโน่ เข้าหนักครับลูกนี้ครับ ดิ้นเลยฮะ
เจ็บอีก ลุง
เจ็ดนาทีครับ
บอกว่าถนอมตัวหน่อย
ในสนามสองเนี่ยจะเริ่มก่อนนะดันไล่กับตรงไห่นะฮะเตรียมพร้อมเลยนะครับ
แมตช์โอ้ยเจ็บยาวเลยวะเนี่ย โอ้เซ็งเลย ไหวปะเนี่ย เฮ้ยพรุ่งนี้งอแงได้จัด
ดิวิชั่นสี่เช่นกันนะฮะ มาดูฟรีคิกจังหวะนี้ครับ เมื่อกี้ครึ่งสนามนี่ใกล้ขึ้นมาครับเป็นบูมบูมปัน ยังมงสกัดไว้ครับปั๊บอ่าแล้วไปฟาวแล้วไปผลักประตูครับ เจ้ากอฟ เหลือหกนาที หกนาทีครับตอนนี้ Satee ต้องนึกถึงการตีเสมอไว้ก่อนเพื่อรักษาสถิติยังไม่แพ้ใครครับ แต่ผู้เล่นที่หายไปนี่มีผลจริงๆนะครับ ไหนนี่ดวลกันนันนันหนีนันได้ฟาวครับ ขาดเจ้าเจเจ้าป๋องเจ้าอ้าวเจ้านุกไปครับหลักๆสี่ตัว นะวันนี้จะได้เจ้ากายกลับมาช่วยทีมนะฮะ
ลงว่าอะไรดีวะพี่
เดี๋ยวลงไปเลย
จะลงอะไร
ฮะ
จะลงว่าอะไรเดี๋ยว
แล้วแต่มี
สถานการณ์นี้แนะนำให้เอาโก๊ะไปเป็นประตูนะครับและเอาเจ้าตุ๊กขึ้นมาเล่น เพราะเมื่อวานนี้เจ้าตุ๊กนี่โชว์ฟอร์มทีเด็ดสุดๆเลยกับเรื่อยๆขับนะฮะ ตุ๊กยังปัดออกไปฮะเหลือห้านาที เอาละครับ ใครจะแทงหวยติดต่อต้าได้เลยนะ <laughs> ไกลเข้ามาแล้วนะครับ เปิดเข้ามานะฮะ ปัดไว้ปลายมือยิงติดบล็อก ยังไงฮะ เปิดเข้าไปลูกนี้แม่รับไม่ได้ครับ โอ้โหลูกนี้แฮนด์บอลครับ ฟรีคิกครึ่งสนามครับระยะเดียวที่กายยิงได้ครับจะเอาอีกหรือเปล่าฮะ สี่นาทีครับ
ลงยังลงแล้ว
เจ้ากายครับ กายเปิดบอลฮุกลงประตูต้องทุบไหนอีกเคลียร์ทิ้งครับ พี่เปาเก็บไว้ได้หลังเปายกหนี เตะยัดใส่พี่เปาทีหนึ่งกายกายหนีมาออกไปครับ เออต้องบอกเลยว่า ผู้อีกนี่ดูเหมือนนะ อาการบาดเจ็บที่หัวเข่าจะดีขึ้นนะนี่ยืนได้เต็มแมตช์แล้วนะครับ เหลือสามนาทีสุดท้ายสนามที่สองครับการแข่งขันกำลังจะเริ่มขึ้นครับ ดันไลกรุ๊ปครับดิวิชั่นสี่นะเสื้อแดงเจอตรงไห่เสื้อเหลืองครับตรงไห่อยู่อันดับสุดท้ายยังไม่มีคะแนนนะฮะ แต่วันนี้ขนผู้เล่นมาอย่างเยอะแยะครับข้าง
ถือว่าไม่มีข้ออ้างนะเนี่ยลงมาเล่นได้ อ่ะ
แฮนด์บอลนะ
ถือว่าไม่มีข้ออ้างนะ
เหลือสองนาทีครับ
อะไร
ฟรีคิกโดยเจ้าอีก
อ้าว บอลบอลบอล
เปลี่ยนบอลครับสองนาทีครับ
อะไร อืม อืม นั่งลงไหน ทำไมลงตลาดทอนทำไมไม่ลงตลาดพลู ฮะ อะไรนะ ไม่ใช่ นะ นั่งรถไฟฟ้าตรงไหนลงไหน ถ้าก็ทำไมถึงไม่ลงตรงตลาดพลูตรงตรงเดอะมอลล์ ถ้าที่ถูกกว่า อืม หาป้ายดีดูดีๆเลย หาโทรหายแปดคืนเรื่อง ถ่ายวีดีโออยู่เดี๋ยวเผื่อมันเข้ากล้อง ทำไมเพื่อนผู้หญิงไม่มี อืมใช่ไหม อิ่มเปล่าเหรอ เฮ้ย ไปอีกสิบไม้ปะ
นอนแล้ว
เอารถอะไรมาเนี่ย
ทดสามนาทีครับ
เก่งมาก
ฮะ
รถเก่งมาก
รอรถเลย
นอนโดนด่าเลย นอนรถเติมมัน เอาไปเที่ยวอ่ะ อาจารย์ร้านเนี่ยไม่ได้เช่าอ่ะคือแบบ พวกมีครอบครัวเต็นท์ลงไปกลางทะเลอ่ะ กลางทรายอ่ะผมไปคนเดียวไง มาแม่งรถลงไปได้ราคามาสามร้อยอ่ะ
ค่าอะไรนะ
ค่ามันสามร้อยตายเครื่องนอนไง
ใช่อะ
ทั้งคืนอ่ะโหแม่ง ราคาแม่งเท่ากับเช่าห้องนอนอ่ะ
เออไม่หาเช่าห้องนอนเหรอ
ไม่อยากทิ้งพวกเขาไง แล้วกะจะเอาเต็นท์มาแม่งแม่งรั่ว
บอลอยู่ที่ปั๊บครับปั๊บหลอกสวย ปั๊บเปิดขึ้นมา แตะหนีต้นไม่ดีเกี่ยวยังได้อยู่
เต็นท์เต็นท์แม่งขาด เลยปล่อยแม่งเลยนอน
จ่ายเข้ามา สันเตี๋ยว นานี่ อีก ปั๊บเตะทิ้งติดเจระวังกันนิดนึงครับโต้ปั๊บจะสกัดออกไปครับเป็นลูกทุ่มทางด้าน Satee Satee ทุ่มมาให้ติน ติน ตินเปิดลุด จ่อจ่อโอ้เจ้าบูมช้าไปครับ ช้าไปครับแม่ลูกนี้หลุดเดียวแล้วจับไว้แล้วทำอะไรครับ แม่มันจะตกใจที่บอลมาถึงเท้าครับ เปิดยาว นะนี่ ติน จะมีทีเด็ดหรือเปล่าครับติน หนึ่ง ลองยิง ติดเป่าปั๊บเคลียร์ทิ้งแล้วหลุดมาเกี่ยวไว้ถึงก็ดี ตุ๊ว่าไง หนึ่ง หนึ่งเปิดมงไม่ถึง
เรียบร้อย
เมื่อไหร่จะไปเที่ยวแก่งกลางพวกเรา
หาพี่ลุงเลย รอลีกจบมั้ง
ฮะ
รอลีกจบมั้ง
ลูกนี้ครับ ก็ออกหลังไปครับ ที่ทางซ้ายครับ เปิดมากายหลุดมาไม่ถึงครับโอ้ยโดนเคลียร์ไปก่อนครับ แล้วบีสวนแล้วครับบีชิปขึ้นโอ้ยยิงไกลเรียบร้อยเลยครับ เจ้าตุ๊กออกมาเยอะครับแล้วยิงขึ้นสนามเจ้าบีโอ้สายตาแหลมคมครับสี่สองต้องบอกว่ายิงตอกฝาโลงครับปิดจบข่าวครับวันนี้ Playboy ครับกำลังจะเก็บชัยชนะนัดแรกของฤดูกาลครับ Satee ครับแหมการขาดผู้เล่นตัวหลักๆไปหลายตัวสมบูรณ์และบูมยิงลูกนี้ประตูอย่างใช้ขาเซฟครับ แล้วหมดเวลาการแข่งขันไปครับ Playboy ครับชนะ Satee ไปสี่ประตูต่อสองครับ